สบุด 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 สวัสดีครับวันนี้เรามา อยู่ร้านเสียแบงค์ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นขับเนาะ สวัสดีครับผมมาซื้ออ่า สันไทยครับ แบ่งขายไหมครับ
เท่าแก่เท่าแก่สามสองศูนย์มาครับ
ถ้าแกสามสองศูนย์ในไอ
แหม
ความดีเฮ้ย ไม่ใช่
ตัดโค้ดได้ไหม
ตัดได้
ไอ้ตัดโค้ดมา
ไอ้น้ำเปล่าผมไม่กินขอเป็นน้ำโค้กได้ไหมครับ
กินกินไปเถอะขวดละห้าบาทเอง
ตัดตัดโค้ดโค้ดเทียมไหมนะ
ยังไง
ใช่ไหมล่ะ
โชว์น่ะ ทำอะไร
เสมียนอะไรเยอะแท้ ฮะ เสมียน
โสดได้โสดเลย
โสดนี่โสดไหมฮะคุณ เนี่ยเสื้อดำโสดไหม
หกร้อยเหรอ
โสดผัวยืนดูอยู่เนี่ย
เยอะ
ฮะ
ตัวไปตีไปย
โสดโสดผัวยืนดูหรือเปล่า
เจริญยนต์
<laughs>
ไปไอ้ ไอ้
ไม่รู้แล้วโสดผัวยืนดู
ร้านซอยเจริญยนต์นี่
สวัสดีครับยัง ฮะ ทำไมขี้มูกอย่างนั้นนะลูก
ที่อยู่ไอ้ตลาดนะหลังไอ้ไม่หลังตลาดหลังไอ้ไอ้
ฮะ เยอะ
ผมนี่แล้ว
ไม่หมดความ
เอาจริงๆผมเกลียดครับจอดเมื่อกี้วิ่งสายมา
เดี๋ยวจะลองขับคันนี้ดู
ลองอ่ะ
จ๋าลองดูดิจ๋าลองขึ้นขับดูดิ ขับเลยแต่แบงค์ไม่ว่าอะไรดอก เคซิบัตไทยแลนด์ครับคันนี้ ไหนสรองขับรถพ่วงดูดิ ขับรถพ่วงดู
แต่ป้ายแดงยังไม่มีป้ายเลยขับอะไร แค่ไม่อยู่เนาะเสียดายเนาะ
สรอขับยังคันนี้
ขับตั้งแต่ไม่มีป้าย
ขับตั้งแต่ยังไม่มีป้ายอ่ะ
ตั้งแต่มาถ่ายวันแรก
ฝากก่อน มันยังเหมือนเดิมไหม เอาแล้วไหนคันเร่งมันไว้ไหนอ่ะโอ้มันเอาไว้ซ่อน มันซ่อนไว้นี่ เอ ไอ เอามันไปตีกลวยมาแล้วดีว่า มันไปตีกลวยมาแล้ว เอ็ไปตีกลวยมาเปล่า
อู้นะครับ
ไอ้นี่ไปตีกลวยมาไปขโมยตีกลวยมา
ถ้าขับดังกว่านี้อีก
ใช่ไหม
ใช่ถ้าตอนวิ่งมันดัง
นี่ก็กดแบบ E อ่ะ เนี่ยปิดควัน เนี่ยหมดปิดควัน ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ
เป็นไร
ปิดควันไว้
อ๋อ คิดก่อน
ยังผ่านอยู่นะครับยังผ่านอยู่ นิ้วเดียวกับมือเดียวก็บีบได้นะครับ เดี๋ยวก็จะโดนดราม่ามึงไปขึ้นทำอะไรรถเขาอีกแล้วไอ้ห่าดิเออ เสแบง อยากได้วอบนรถเนี่ย
ไม่ก็จะพาไปกินเนื้อย่าง
อยาก
ไปกินตอนนี้อ่ะ
ให้เมียมาก่อน
เออต้องให้เมียมาก่อนคุณอย่า
เดี๋ยว
มีเมียด้วยเหรอคะมีเมียด้วยเหรอคะ
ไอ้ท่านละ
เมียเดี๋ยวถามก่อนเมียคนไหน
พี่มา
เดินหนีเลยไหมดูตัวเกวอะดู ดูตัวเกแต่งตัวดูด้วย
คันนั้นไหม
ว้าออกมาใหม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกดำดูดิยกได้ไหมนี่
น้ำน้ำ
ไฟฟ้าเหรอ กี่วันแล้วนี่ออกมานี่ เอ้าไอ้สองสิบออกมาเมื่อไหร่อีกนี่
ออกมา มาแล้ว
หืมจ่าตัวเองไม่ได้ขับคันนี้อันนี้คันเล็ก
คันเล็กคันใหญ่
เดือนหนึ่งมีสมมติ
คันใหญ่อยู่นู่น
จำได้ไหม
เดือนหนึ่งตรงงวด ห้าสิบคัน
บอยังอยู่เหมือนเดิมนะบอ
มี
แต่แบงค์อยากได้บอ
มันดิ
แบ่งขายไม่พอน่ะ
ในคันไหนอะไรคันเร่งอะไรของแกอยู่ไหน
นู่นเดี๋ยวให้ลุงน้อง
รุ่นไหน
เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์
เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยอยากได้หน้าจิก้าอย่างเงี้ย
ลงเนาะจะเมื่อบอลตาเอาไปกลับ
มา
ง่ายที่ เอาไปตี
อ๋อโคราช
อยู่ไหนอยู่โคราชทำได้เหรอ นี่ไหม
ทำอะไร
นี่เอาไปตีเลย
เอาก็อูโตเสริมชัยก็ทำได้พี่ต้นแกก็ทำได้
ครับทำไหม
ก็สั่งมา รุ่น
เอาไอ้ไอ้ไอ้สองหนึ่งศูนย์มันไปตีอ่ะ
ได้หมด
เพราะไอ้ตอนที่มันไปลงแล้วมันถูกนั่นมันถลอกซี
ท่อพักไม่มี <laughs> โอ้ดูก็เดินท่อ <laughs> เอ็ง เอ็งไปทำท่อทำไมเอ็งไม่ใส่สีนิ้วเต็มเลย
เฮ้ยขับฟอร์จูเนอร์ไปก็ได้
นู่นดินั่นคนให้ใส่
ฮะ แต่แบงค์ทำไมไม่ใส่สีนิ้วโว้
ยังเมียนที่อยากจูหน่อย
เออกระเทือนทำ
ไม่ทางนี้สั่งไง เอาไอ้โซ่นั่น
โอ้
เปิดเขาบ้านก่อนไหม เมียว่าไหนไป เมียว่าไหนไป
เอาขนมดินก็ได้ขนมดินได้เปิดให้
ไม่พี่สาวหนูพี่สาวหนูอยากสมัครงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไป
ร้านเขาเรื่องมือ
คุณคู่ไหม
เอา ลาเหรอพรุ่งนี้
เอาเราไม่ได้ไปสอน
ก็ไปสอนเลยเราเบื่อเด็กหน่อย
บริษัท รุ่งเจริญ สตีมสตีมหรือสตึก
วันนี้จ้างต่อไปเลย
สตึก สวยนะเนี่ย จ๋าลองไปยืนหน้ารถให้หน่อยดิ
เพราะอาทิตย์ก็ไม่ได้พัก
นี่มา
ไอ แล้วไอไอเด็กกาดิ เมื่อกี้
ที่ไปจองเหรอ
ไม่ รถเด็กกานะ รถพ่วงแกน่ะโอเคไหม
ของใคร ของใคร
คันนั้นบอก
ไม่
ของพี่เจ๊จ๋า
ของพี่เจจ๋าแต่สามหกของผม
โอ้
เอางานวิ่งด้วยเด้อ
โอเค
จริงนะนี่จับมือแล้วนี่จับมือแล้วนี่เออโอเคเพราะว่าตาแบงค์เป็น
เออ
เอฟ ซี ผมด้วย ดูว่าแต่งตัวดูกระเป๋า ไม่เหมือนเท่าแก่เลยอ่ะ ถ้าคนไปถามนะเขาจะไปถามเสมียนน่ะนะเท่าแก่นู่นน่ะเท่าแก่เสื้อขาวเนาะ
ยกเหล็กแล้ว
นั่นน่ะดูเด้อ ไม่ไปถึงนู่นเลยนะ เห็นไหมเขาดูเด้อฟังดีดูดีๆถ้าทางนู้นพูดอะไรได้ยินเลยนะไม่จะไปอยู่นู่นเลย จริงๆเครื่องนี้ไม่ใช่ไหม ไม่จะซูมไปหาตัวเล็กแล้ว สาว ผู้สาวคุยอะไรก็จะได้ยินกันนะ
ตอนอย่างเมียเขาเนี่ย
เนี่ยเราจะซูมหน้าสโรนะสโร พูดมาดิ
ได้ยินมั้ย เขาบอกว่าให้เขาพูดเขาก็บอก
ได้ยินไหม
นมใหญ่ทว่าวันนี้
ธรรมดานะเขาก็ไม่
วัววัววัว วัวอู้ อู้ ใส่เดินหอบด้วยนะคันนี้ คันนี้ใส่เดินหอบด้วย เบิ้ลตัดหน่อย เบิ้ลตัดหน่อย เบิ้ลตัดหน่อยดิ ไม่กลับละ ฮู ฮูฮู <laughs> เอาเลยเลยเลย มามามา กระทะเลนกระทะเลนแล้วใส่ฝาครอบอ่ะ แสดงว่าคันนี้มันกดหมวด ควันดำเยอะแน่นอนเลย
ไม่หรอก
ดูอ่ะ
มันไอไอหมวดควันดำมันอยู่หมวดอะไร
อ๋อก็ตัวเลขนั่นแหละ F นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องเอาไอคอมไปด้วยเลย
คอมอะไรคอมก็อยู่หน้ารถนะ
นั่นแหละ
ก็เอารถนี้ไปด้วยไง เนี่ย
อ้าวแล้วไม่ไม่ไม่ไปกินข้าวอ่ะ
ก็ไปไง
ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยเนี่ย
ผมยังไม่ได้
แล้วจะไปไหนนี่
ไม่ไปไหน ให้ลูกน้องพาไปเดี๋ยวให้ลูกน้องมารับ เคลียร์บินก่อนยังไม่เคลียร์
แล้วแล้วไปกินข้าวอยู่ไหน
ประตูเลย
ฮะ
ทำเสร็จเดี๋ยวผมโทรไปเดี๋ยวไปหา
แต่แต่แต่แบงจะไปรถไหนอ่ะ
อ้าวรถไปรถพ่วงก็ได้รถจาก
ไปทางไหนก็ได้ทั่วหนู
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไว้รอกันคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ